สนับสนุนโดยก๊อกน้ำสแตนเลส VRH Crystal ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติระงับกลิ่นกาย
คนเราในปัจจุบันนะคะ เรื่องรูปลักษณ์หน้าตาค่ะ มักจะมาเป็นอันดับต้นๆของการดำเนินชีวิตเลยนะคะทำให้เดี๋ยวนี้นะคะมีการพัฒนาสารชิ้นต่างๆขึ้นมาค่ะ
ใช่
เพื่อเอาไปใช้เสริมสวยเสริมหล่อกันเพิ่มมากขึ้นทุกวันค่ะ
ค่ะด้วยเหตุผลนี้นะคะก็ทำให้มีกลุ่มคนบางกลุ่มนะคะได้เอานวัตกรรมในเรื่องของความงามค่ะไปใช้ในทางที่ผิดด้วยแต่ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงนะคะเด็ดเรื่องราวในวันนี้มีคำตอบมาฝากค่ะ
อยากสวยทำไมไม่ค่อยสวย
หน้าเราเนี่ยมันมีเส้นเลือดฝอยมีหลาย ๆ อย่างอยู่ ซึ่งจะได้ยินบ่อยมากว่าหน้าเบี้ยวบ้าง แพ้บ้างอะไรเงี้ยก็ผมว่าอยากให้อยู่ในมือหมอมากกว่า
ปัจจุบันนะคะสารเสริมความงามประเภทฟิลเลอร์นั้นกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มคนรักสวยรักงามค่ะ แต่คุณผู้ชมจะมีวิธีการในการใช้ฟิลเลอร์อย่างไรให้ปลอดภัยและถูกต้องนะคะ วันนี้ค่ะเราไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฟิลเลอร์เนี่ยก็เป็นสารเติมเต็มนะคะ มีหลายประเภท ฟิลเลอร์เนี่ยมีทั้งกึ่งชั่วคราว กึ่งถาวร แล้วก็ถาวร ทั้งที่สกัดจากแบคทีเรีย จากสารเคมี จากคนจากสัตว์ เราใช้ในการที่เติมเต็มริ้วรอย เหี่ยวย่น เช่นร่องแก้ม หรือว่าเติมเต็มริมฝีปาก เสริมจมูก เติมคาง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประเภทที่ปลอดภัยที่สุดน่าจะเป็นสารที่สกัดจาก น้ำตาลโมเลกุลเชิงซ้อนนะคะ เราเรียกว่า hyaluronic acid ตัวนี้จะเป็นชั่วคราว แล้วก็พอถึงเวลาเนี่ยมันก็จะสลายไปเลย สลายหมดไม่มีสารตกค้าง
จะบอกว่ามันไม่ควรนะคะถ้าใครจะฉีดเองแนะนำว่าให้หาคุณหมอหรือว่าโรงพยาบาลคลินิกก็ได้ที่ไว้ใจได้ แต่จะบอกว่าคลินิกก็ต้องหาให้ดีก่อนเพราะว่าจริงแล้วสมัยนี้คลินิกเถื่อนเยอะ
ฟิลเลอร์เถื่อนมันคืออะไรคะ
คือหนึ่งไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายที่สองอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามมาตรฐานหรือตามหลักวิชาการ
จะทราบได้ไงคะว่าคลินิกที่เราจะเข้าไปใช้บริการเนี่ยค่ะใช้ของจริงหรือว่าของปลอมคะ
ต้องถามแพทย์ผู้ใช้นะครับว่าขอคำยืนยันเขาเป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคนะคือไม่ใช่ว่าใครจะเอาอะไรมาใช้เราก็ไม่รับรู้เราจะเป็นหนึ่งในพันหรือหนึ่งในหมื่นที่เกิดแพ้ตัวนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดแพ้แล้วอาจจะช็อกหรือเสียโฉมไปบางทีใช่ไหมที่เห็นมีมาออกข่าวอย่างบางคนโอ้ไปฉีดมากๆจนทั้งหน้าเนอร์นี่เปลี่ยนรูปไปเลยอย่างเงี้ย
สารฟิลเลอร์เนี่ยค่ะเราเอามาฉีดเองได้ไหมคะถึงแม้จะเป็นฟิลเลอร์ที่แบบว่าถูกต้องมีขึ้นทะเบียนแล้วก็ตาม
ไม่ได้แล้วครับคุณฉีดเข้าไปลึกแค่ไหนฉีดในปริมาณเท่าไหร่กี่จุดไอ้พวกนี้เราไม่มีความรู้แล้วครับบางที่มันถึงต้องใช้ในโรงพยาบาลเพราะบางอย่างมันจะมีความเสี่ยงที่จะแพ้แบบช็อกได้ต้องมีเครื่องช่วยชีวิตเพียงพอ
คนทั่วไปจะไม่รู้ใช่ไหมคะว่าฟิลเลอร์เนี่ยคือประกอบไปด้วยสารอะไร แล้วตัวไหนที่จะปลอดภัยหรือว่าจะเป็นอันตราย บางทีพอฉีดไปแล้วเนี่ยตอนแรกๆก็สวยดีเติมเต็มดีเวลาผ่านไป2ปี3ปีไม่สลายฟิลเลอร์เกิดหดตัวมาเสร็จเป็นก้อนเป็นไต คราวนี้อยากจะมาเอาออกก็เอาออกไม่ได้
โอ้ยมันเถื่อนถ้ามันเถื่อนนี่ยิ่งแย่เลยนะฮะเพราะว่าถ้าพลาดขึ้นมาแล้วใครจะรับผิดชอบให้คุณล่ะครับถ้าหน้าคุณเบี้ยวขึ้นมาไม่ใช่แค่ว่าจะไม่สวยแล้วนะยังจะสวยน้อยลงอีกนะครับ
การจะใช้สารเสริมความงามใดๆก็ตามนะคะ ควรจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจและวิจารณญาณของแพทย์ผู้รักษาค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมไม่ควรจะนำสารเคมีต่างๆ ฉีดเข้าสู่ร่างกายด้วยตัวเองเป็นอันขาด โดยเฉพาะสารฟิลเลอร์นะคะ เพราะผลกระทบที่ได้นั้นอาจจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ
อยากสวยทำไมไม่ค่อยสวย ก็ไอ้
ฝากถึงผู้ที่รักสวยรักงามทุกคนด้วยนะคะ ก่อนจะนำสิ่งแปลกปลอมเข้าร่างกายค่ะ ควรตรวจสอบใบอนุญาตให้ดีก่อน เพราะหากเสียโฉมขึ้นมาย้อนเวลากลับไปแก้ไขไม่ได้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 9 มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
No sector is as important as the fabric.
ส่วนเล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับส่วนรวมค่ะ
ขอขอบคุณยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน กาแฟ True Slang Coffee ผลิตภัณฑ์นูโทจีน่าก๊อกน้ำสแตนเลส VRH ทีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357 และนิตยสารทีวีพูค่ะ
หรือสำหรับใครนะคะที่มีเรื่องราวและความสามารถพิเศษแบบแปลกๆค่ะ ก็สามารถติดต่อมาหาทางเราได้นะคะ เช่นเคยเลย 3 ช่องทางนะคะ
ค่ะ
ช่องทางแรกค่ะ โทรศัพท์มาได้นะคะ ที่เบอร์ 027339000 ค่ะ ช่องทางที่ 2 นะคะ ก็ติดต่อได้ค่ะ ที่เลขที่ 303 นะคะ ซอยลาดพร้าว 101 แขวงเขตวังทองหลางกรุงเทพ 10310 และช่องทางสุดท้ายก็ตามที่อยู่อีเมลทางด้านล่างที่เห็นเลยค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ